สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grace Journey นะคะ ช่องนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณและการเยียวยา การค้นพบตัวคุณเอง พลังของคุณเอง และเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด วันนี้ Grace จะพาไปสำรวจเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเชิงลึก นั่นก็คือ การร้องไห้ และความถี่ของพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปในระหว่างที่เราร้องไห้ค่ะ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วย ดังนั้น วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยคิดว่าทำไมนะ บางครั้งเราถึงร้องไห้ไม่ออก เคยมีประสบการณ์ไหม เราเคยสังเกตตัวเองกันบ้างไหม บางครั้งเราเหมือนกับว่า เราร้องไห้ไม่ออก ใครหลายคนตรงนี้อาจจะเคยรู้สึกว่าบางครั้งคุณทั้งเจ็บทั้งท้อทั้งเหนื่อยล้า แต่กลับร้องไห้ไม่ออก เหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นเอาไว้ทำให้เราเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในตัวเองไม่ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นมากในยุคปัจจุบัน และเกรซอยากจะชวนทุกคนมาสำรวจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันบ้าง หนึ่งนะคะ ก็คือความกดดันทางสังคม ตั้งแต่เด็กเราอาจจะถูกสอนว่าการร้องไห้คือความอ่อนแอ เป็นสิ่งที่ไม่ควรแสดงออก โดยเฉพาะในวัฒนธรรมที่มองว่าคนเข้มแข็งต้องเก็บความรู้สึกไว้ ข้างใน การกดดันตัวเองให้ ต้องไม่ร้องไห้สิ หรือ ต้องไม่แสดงออกอย่าให้เขารู้ นั่นคือกำแพงที่ปิดกั้นเราไว้ไม่ให้เชื่อมต่อกับอารมณ์ที่แท้จริง ลองถามตัวเองค่ะว่าเรากำลังกลัวอะไรอยู่ กลัวถูกมองว่าอ่อนแอ หรือกลัวที่จะแสดงความเจ็บปวดออกมาให้ใครเห็น และ 2 การสะสมบาดแผลในจิตใจ emotional suppression บ่อยครั้งที่เราเจ็บปวดแต่เราเลือกที่จะฝังมันไว้ เพราะคิดว่าการเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั้นมันยากเกินไป แต่การสะสมบาดแผลในใจโดยไม่ปลดปล่อยออกมาน่ะ มันทำให้เราเกิดความชาในอารมณ์ emotional numbness นะคะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมบางคนถึงรู้สึกว่าหัวใจถูกปิดล็อกร้องไห้ไม่ออก หรือแม้ เหมือนจะรู้สึกอะไรไม่ได้เลย มันชา และรับความรู้สึกได้ไม่ชัดเจนอีกต่อไป 3. การตัดขาดจากจิตวิญญาณของตัวเอง คุณไม่ได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเอง ในบางกรณีการร้องไห้ไม่ออกเกิดจากการที่เราไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวเองในระดับจิตวิญญาณนะคะ เราอาจยุ่งอยู่กับชีวิตประจำวันงานครอบครัวความรับผิดชอบ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการพยายามที่จะทำให้คนอื่นพอใจ จนลืมถามตัวเองว่าหัวใจของเราต้องการอะไร เมื่อเราไม่ได้ฟังเสียงภายใน ความรู้สึกถูกปิดกั้น และน้ำตาที่ควรจะหลั่งออกมา มันก็กลายเป็นความเงียบที่หนักอึ้งในใจของเรา ข้อ 4 กลไกป้องกันตัวเอง Emotional Defense Mechanisms ในบางครั้งสมองของเราปกป้องเราจากความเจ็บปวดที่รุนแรงเกินไป โดยการสร้างกลไกเข้ามาปิดกั้นความรู้สึกค่ะ นั่นอาจจะเกิดจากประสบการณ์ในอดีตที่เรากลัวความเจ็บปวด มันเกิดขึ้นอีกครั้งและกลัวการสูญเสีย กลัวการถูกปฏิเสธนะคะ หรืออาจกลัวการถูกทอดทิ้ง น้ำตาที่ควรหลั่งออกมากลับกลายเป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อเอาตัวรอด แต่จำไว้นะคะ กำแพงที่เราใช้ปกป้องตัวเองในวันนี้ อาจกลายเป็นกรงขัง ที่ขังเราจากความสงบสุขในวันพรุ่งนี้ ต่อไปนะคะ คือความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการร้องไห้ บางคนนะ อาจจะรู้สึกว่าการร้องไห้มันเสียพลังงานเปล่าประโยชน์ หรือไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาอะไรเลย ซึ่งจริงๆแล้วการร้องไห้ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่นั่นคือกระบวนการการปลดปล่อยพลังงาน ที่ช่วยให้เรากลับมาสงบได้อีกครั้ง และมองปัญหาในมุมที่มันชัดเจนยิ่งขึ้น มีเวลามานั่งทบทวนระหว่างที่เราร้องไห้นะคะ การร้องไห้จึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือก้าวแรกของการเยียวยา ต่อไปจะมาแชร์วิธีการกลับมาเชื่อมต่อกับความรู้สึกนะคะ ก็คือให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับความเงียบ หาเวลานั่งกับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจและถามตัวเองว่าเรารู้สึกอย่างไรณตอนนี้ ต่อไปเขียนระบายความรู้สึก จดทุกสิ่งที่มันอยู่ในใจในความน้อยอกน้อยใจ ออกมาในกระดาษนะคะ ไม่ว่าจะเขียนถูกหรือเขียนผิดอารมณ์โกรธเกรี้ยวขนาดไหน เขียนมันออกมา ต่อไปนะคะ ฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์ที่กระตุ้นอารมณ์ บางครั้งการกระตุ้นอารมณ์จากภายนอก ช่วยให้เรากล้าปลดปล่อยอารมณ์ออกมาได้ง่ายขึ้น และต่อไปนะคะก็คือการพูดคุยแบ่งปัน เรื่องราวที่เราเจอมากับคนที่เราไว้ใจ การแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่เราเชื่อใจเนี่ยช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการร้องไห้ เหมือนมีไหล่ให้พักพิงนะคะ ต่อไปก็คือการฝึกทำสมาธิค่ะ สมาธิเนี่ยช่วยให้เรากลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองในระดับลึกมาก ต่อไปเราจะมาพูดคุยถึงเหตุผลว่าทำไมเราจึงร้องไห้ การร้องไห้ไม่ได้เป็นแค่การแสดงออกนะคะ แต่เป็นการปลดปล่อยพลังงานจากภายในที่สะสมอยู่ในจิตใจนะคะ พลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาจากความคิดและอารมณ์ หลายคนอาจจะคิดว่าการร้องไห้คือความอ่อนแอ แต่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นหนึ่งในกระบวนการการเยียวยาที่ทรงพลังที่สุด และจากข้อมูลที่ได้มาวันนี้ เกรซอยากจะแชร์ การเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองขณะที่เราร้องไห้ ว่ามันช่วยยกระดับพลังงานและปรับสมดุลได้อย่างไรบ้างนะคะ เราจะพูดถึงคลื่นสมองและพลังงานระหว่างการร้องไห้ มาเริ่มกันที่กระบวนการการร้องไห้ที่ถูกแบ่งออกเป็น4ขั้นตอน ตามที่นักวิจัยได้อธิบายไว้นะคะ ช่วงแรกการเริ่มร้องไห้เนี่ยที่เราเริ่มร้องไห้ คลื่นสมองจะเข้าสู่ช่วง High Beta Waves หรือคลื่นเบต้า ความแรงของคลื่นนี้ประมาณ 20-30 เฮิรตซ์ค่ะ คลื่นนี้แสดงถึงความเครียดหรืออารมณ์ที่รุนแรง เช่น ความกลัว ความกังวล หรือความเจ็บปวด นี่คือช่วงที่ความรู้สึกทั้งหมดระเบิดออกมาค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อย คุณอาจจะกรี๊ด คุณอาจจะ ร้องออกมาดังๆ น้ำตาคุณไหลพรั่งพรูนะคะ และช่วงต่อไปคือช่วงที่2คือระหว่างร้องไห้ หลังจากที่ร้องไห้ไปสักพักเนี่ย คลื่นสมองจะค่อยๆลดเป็น low beta กับ alpha waves นะคะ ซึ่งความแรงของคลื่นเนี่ยประมาณ 8-15 เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงที่สมองของเรากำลังปรับเข้าสู่โหมดการเยียวยา และเริ่มประมวลผลอารมณ์ค่ะ การร้องไห้จึงไม่ใช่แค่การแสดงความเสียใจอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันลึกมากกว่านั้น แต่มันเป็นการเปิดวาล์วเปิดสวิตช์เพื่อปลดปล่อยพลังงานลบออกมา เพื่อช่วยให้สมองเริ่มทำงานกับความเครียด นะคะ และช่วงที่3ล่ะ ช่วงหลังร้องไห้ ช่วงนี้คลื่นสมองจะเข้าสู่อัลฟาและเทตาเวฟส์นะคะ ช่วงนี้ดีฟดิ่ง หลายๆคนลองไปสังเกตนะ ลองร้องไห้ ร้องไห้มันออกมา แล้วก็สังเกตคลื่นช่วงนี้คือจะเป็นช่วงที่สงบเริ่มเข้าสู่ความสงบ Theta Wave คลื่นนี้จะมีความแรง 4-12 เฮิรตซ์นะคะ คลื่นอัลฟาจะทำให้เรารู้สึกสงบ ส่วนคลื่นธีต้าจะช่วยให้กระตุ้นกระบวนการการเยียวยาในระดับลึกเลย เหมือนกับ การเข้าสู่สมาธิ เหมือนเป็นการเรียกความรู้สึกที่ค้างอยู่ขึ้นมา สู่การรับรู้และปล่อย วาง ปล่อยมันออกไป นี่แหละค่ะ ที่เรามักรู้สึกโล่งเบาขึ้น หลังจากร้องไห้เสร็จ เคยสังเกตตัวเองไหม ต่อไปช่วงที่ 4 เมื่อร้องไห้จนหมดไปแล้ว เมื่อทุกอย่างสงบลง คลื่นสมองจะเปลี่ยนเป็น Delta Waves นะคะ ความแรงของคลื่นคือ 0.5 ถึง 4 เฮิรตซ์ ซึ่งคลื่นนี้เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวของร่างกาย การนอนหลับ และความผ่อนคลายค่ะ นี่คือช่วงที่เรากลับคืนสู่ความสมดุล และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ต่อไปวิธีการยกระดับพลังงานผ่านการร้องไห้ มีด้วยเหรอ ใช่ แน่นอน หลายคนอาจเคยสงสัยว่าเราจะเปลี่ยนการร้องไห้เป็นกระบวนการเยียวยาที่ลึกซึ้งได้อย่างไร เกรซมีคำแนะนำง่ายๆค่ะ ก็คือ ยอมรับอารมณ์ของตัวเอง อย่ากดความรู้สึกเอาไว้ ยอมรับว่า เรากำลังเศร้า หรือ เหนื่อยล้า นะคะ คือก้าวแรกของการเยียวยา ต่อไปสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย หาเวลาและสถานที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย เช่นห้องนอน มีหมอนสักใบเอาไว้จิกก็ได้นะคะ หรือมุมสบายๆอยู่ในมุมมืดหรือที่ไหนก็ได้ ห้องน้ำก็ได้ ใต้ฝักบัวก็ได้ เพื่อเชื่อมโยงตัวเอง ต่อไปเชื่อมโยงตัวเองผ่านการหายใจนะคะ หายใจลึกๆ อยากจะให้คุณลองสังเกตตัวเองระหว่างการร้องไห้นะคะ หายใจลึกๆ ระหว่างที่ร้องไห้จะช่วยปลดปล่อยพลังงานที่ค้างอยู่ในร่างกาย และแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือจดบันทึก หรือพูดคุยกับใครสักคนในการบันทึกความรู้สึกเนี่ย จะช่วยให้เราประมวลผลอารมณ์ได้เร็วขึ้น หรือการพูดคุยการแชร์การแบ่งปันการปรึกษากันกับใครสักคนที่เราไว้ใจเนี่ยจะช่วยให้เราประมวลผลได้เร็วขึ้น นะคะและต่อไปกลับเข้ามาหาตัวเองนะคะเข้ามาฟังเสียงหัวใจตัวเองเพราะนั่นคือเสียงสะท้อนจากจิตวิญญาณที่อยากให้คุณเข้าไปรับฟัง ถ้ายังไง ฝากเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองนะคะว่าหลังจากที่คุณร้องไห้แล้วมันเกิดสภาวะแบบนี้ไหมเมื่อเรารู้จักเมื่อเราเห็นตัวเองอย่างชัดเจนเราจะไม่รู้สึกว่า โอ้เสียดายจังเลยที่ฉันเพิ่งร้องไห้ไปทำไมฉันต้องไปร้องไห้ให้ไอ้คนแบบไม่เอาไหนแบบนี้ด้วยทำไม ไม่ใช่เลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ความรู้สึกของคุณมีค่าความรู้สึกของคุณมีความหมายและทุกอย่าง ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติความเจ็บปวดก็ต้องร้องใช่ไหม ความเศร้าความเหงาความคิดถึงความโหยหาอะไรอาวรณ์มันก็ต้องร้องนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ ดังนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือกระบวนการตามธรรมชาติค่ะ ถ้าใครที่ยังคอนเน็กกับหัวใจตัวเองไม่ได้ ใครที่ยังคอนเน็กกับจิตวิญญาณของตัวเองไม่ได้หัวใจเย็นชา ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกมันจะชามันจะตึงมันจะ ไม่มีความคิดแบงค์สมองว่างเปล่าจิตใจว่างเปล่า นั่นแปลว่าคุณต้องกลับเข้ามาตรวจสอบตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้วว่าทำไมคุณถึงร้องไห้ไม่ได้ นะคะแล้วก็เกรซก็อยากจะให้ทุกคนกลับเข้ามาตรวจสอบตัวเอง เยอะๆทุกอย่างทุกสภาวะเลย ทุกเรื่องที่เราเป็นการหัวเราะการร้องไห้ อะไรก็แล้วแต่อารมณ์ทุกอย่างที่เราเป็นความคิดไอ้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันเป็นเพราะอะไรนะคะหาคำตอบมันสนุกมากเลยชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยมัน มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้เราเข้ามาค้นหานะคะภายในตัวเองดังนั้นการที่เราจะเสียเวลาไปกับตัวเองกับการที่เราจะรู้สึกตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย กับการที่เราจะรู้จักตัวเองให้มากขึ้นเนี่ย มันมีประโยชน์มาก มันจะทำให้เราได้กลับเข้ามาเป็นตัวเราอีกครั้งคอนเน็กกับตัวเองอีกครั้งนะคะ อย่ากลัวที่จะปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาเพราะมันคือการปลดปล่อยสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับอีกต่อไปค่ะ และให้ Grace Journey เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่ต้องการการเยียวยา และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตนะคะ หากคุณรู้สึกพร้อมที่จะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้เกรซก็จะมีกิจกรรมนะคะที่จะจัดขึ้น เกรซขอเชิญมาร่วมทำสมาธิทุกวันอาทิตย์ด้วยกันนะคะ หากใครอยากจะเยียวยาและยกระดับพลังงานร่วมกันนะคะ เกรซขอเชิญทุกคนมาทำสมาธิร่วมกันเพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานของพระแม่ธรณีในทุกวันอาทิตย์ค่ะ และก็อาจจะมีเคสพิเศษคือ นั่งสมาธิเพื่อส่งพลังงานเยียวยาให้กับเคสที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ ที่ เป็นข่าวดังสุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลย เราอยากจะนั่งสมาธิร่วมกันเพื่อส่งพลังงานเยียวยาให้กับบุคคลเหล่านั้น บุคคลที่ทำหน้าที่ ทวงความยุติธรรมให้กับ จิตวิญญาณดวงหนึ่งนะคะ เกรซจะไม่พูดชื่อ เกรซจะไม่เอ่ยชื่อ จะเป็นใครนั้นเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรามาจอยกันนั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ส่วน รายละเอียดสถานที่นะคะ และเวลาสามารถติดต่อสอบถามได้เลยในช่องทาง LINE @gracejourney นะคะ งานนี้กิจกรรมนี้ อีเวนต์นี้ไม่จำกัดจำนวนคน คุณจะมาเจอกัน กับเกรซก็ได้นั่งสมาธิในพื้นที่ที่เดียวกันนะคะ หรือใครที่มาไม่ได้อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็นั่งสมาธิร่วมกันผ่านซูมก็ได้นะคะ งานนี้ไม่จำกัดจำนวนคนนะ ทุกคนสามารถมาร่วมกันปรับพลังงาน และค้นหาความสงบในจิตใจด้วยกัน นะคะ แล้วพบกันนะคะทุกคน และขอทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงก็คือเรื่องการร้องไห้ การร้องไห้คือเครื่องมือที่ธรรมชาติได้มอบให้เรามาเพื่อปลดปล่อยพลังงานลบและฟื้นฟูตัวเองนะคะ หากคุณรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ปลอดภัย เกรซและเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ TikTok Grace Journey นะคะ เราทุกคนยินดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ด้วยรัก
Oh, beautiful love divine, shining of love in my heart and my mind, a dazzling light in my darkening sky, a beacon of grace so sweet and so kind. You are my divine love, divine and spirit, your strength and tenderness bring me peace, charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never cease. Oh, beautiful love divine, enchantment in life, blessings to find, removing the clouds, showing the sun. Your love is shining, you have won. You are my divine love, divine feeling, your strength and tenderness bring me peace, charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never cease. Oh, beautiful love divine, enchantment in life, blessings to find, removing the clouds, showing the sun. Your love is shining, you have won. You are my divine love, divine feeling, your strength and tenderness bring me peace, charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never cease. Like a bright star, you guide me home. Your heart so pure, so strong, yet so soft. Your arms around me keep me safe and warm. In your embrace, I will never be lost. You are my divine love, divine feeling, your strength and tenderness bring me peace, charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never cease. Oh, beautiful love divine, enchanting in my life, blessings to find, removing the clouds, showing the sun. Your love is shining, you have won. You are my divine love, divine feeling, your strength and tenderness bring me peace, charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never cease.
Oh, beautiful love divine, enchantment in my life, blessings to find, removing the clouds, showing the sun. Your love is shining, you have won. You are my divine love, divinest feeling, your strength and tenderness bring me peace. A charming and gentle, courageous, divine. Your love, my heart can never see. Like a bright star, you guide me home.